โคตรอภิมหากาพย์เอลสุเทพซ่า007
สมัยนี้ยังมีคนตั้งชื่อแบบนี้อยู่เปล่าวะพูดไปมึงกรุณาไปดูเมลเจ้าของช่องด้วยเฟนมัมมี่
มาให้พูดสักกูเขินเลย
เชบ
แล้วสำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปอง ROV ก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกปลอดภัยรวดเร็วเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้น ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง ถูกกว่าเติมเอง 100%
เปลี่ยนแอนิเมชันกูเถอะกูปวดเอวชิหายเลย
ตัวของข้าคือมือปืนรับจ้างเอลสุเทพซ่า007 คิดว่าเดินมาปาดแบบนี้แล้วเรื่องมันจะจบลงสวยงามงั้นเหรอ
มาหลอดไม่เคยกลัวใครนอกจากเมียนี่ปาดอีกครั้งหนึ่งโชว์โอ้ย
กูให้มึงพูดอีกครั้งหนึ่งมาหลอดฮะกูให้มึงพูดอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ย ค่า carry ผมเลยครับแต่อย่าเล่นผมอีกเลย
เอามาหลอดทำไมพูดแบบนี้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
ตัวของข้านั้นคือปีศาจที่กระหายสงครามอาวุธคู่ใจของข้าคือ sniper ที่ไม่มีวันพลาดเป้า
โอ้ยยิงฉันทำไมไปยิงเพื่อนฉันดีกว่าค่ะกูโดนลูกหลงอีกแล้วเหรอคาเฟ่นี่ไปแล้วค่ะ
กลัวทำไมวะก็แค่มือปืนง่อยๆนี่โชว์ให้ดูเลยปาดเนี่ย
และนี่เขาเรียกว่านัดเล็กๆ
นี่มันลูก.357นี่หว่าซึ่งมาจากร้านเฮียฮงหลังนีโอสยามฮะไอ้นี่มันมือปืนมีนาย
ข้าคือสุดยอดมือสังหารถ้าพวกเจ้าคิดว่าแค่นี้สามารถสังหารข้าได้แล้วก็พวกเจ้าคิดผิด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยิงอ้าวกระสุนค้างโอ้
อ้าวเฮ้ยยิง carry กูยอมไม่ได้
ออกแล้วออกแล้ว เป็นไงล่ะสามารถฆ่าข้าได้หรือเปล่ามาลอดเข้ามาสิเด็ดเข้ามา
เฮ้ ยว่าไงสหาย
มาลอดมาลอดกูขอกลับคำพูดเพื่อน
นี่ไง ปาด
กูกลับโอ้โหเนี่ย
กูก็นึกว่าจะเจ๋ง
เจ้าเป็นแค่นักดาบคิดจะมาท้าดวลกับข้ากันเหรอฟลอเรนติโนเสียใจด้วยอ้าวว่าไงคลิกซี่เมื่อกี้เล่นกูซะแสบเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวท่าไปดีกูถอยก่อน
ดิจิตอล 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 โอ้ยนี่ไงคะนี่ไง รอตันแป๊บหนึ่งโอ้ อย่านะ กูตายแล้วไม่ต้องซูมค่ะ
โฮโหเลือดแค่นั้นไม่คิดที่จะกลับบ้านแต่กล้ายืนชนกับข้ากันเหรอสุดยอด
เฮ้ยนี่ไงปาด นี่ไง ยา ปาด ยา
ถึงข้าจะเป็นเอลสุแต่ข้าก็สามารถยิงธรรมดาได้นะดังนั้นไม่ต้องเอากูไปด
ดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอล
โอ้ยปลาไหลไม่ทนแล้วเว้ยไอ้
ราม่าว่ากูมัวแต่ซูม ยิงยิงนี่ไงบอกแล้วว่าครับ
ยา ยาบึม
โทษทีนะไม่ถึงข้ามาหรอก
ได้ เฮ้มาหลอดซิกแซก
ฉันพอแล้วมาหลอด ฉันจะไม่ทนกับคนอย่างแกอีกต่อไปแกคงคิดว่าแกเก่งแกเหนือทุกคนใช่ไหมแต่โทษทีมันไม่ใช่สำหรับฉัน
เดี๋ยว ปาด ทำอะไรกูได้ ปาดทำอะไรกูได้
เตรียมรับความตายของแกซะ
เฮ้สบาย
โอ้ยปืนลั่น
เบลอ
ตึงจัด
แรงลมประมาณลมหัวกุดอุณหภูมิประมาณ
นี่ไงคะนี่
1,000 องศา
โอ้ยถอยละ
ยิง
yes
เกิน
มันถึงวันที่เราต้องตัดสินกันแล้วนะมาหลอดเฮ้อเอาลูกกระสุนกูไปแดก
ยา นี่ไงอาจารย์
อุ้ยเพื่อนตายแต่ไม่เป็นไรกูดิจิตอลต่อดิจิตอลดิจิตอล
ยา
เป็นแค่ปลาไหลแท้ๆอย่ามาอวดดีให้มันมาก
อุ้ยคาเฟ่นี่มาแล้วค่ะโอ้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  กูมาทำไมเนี่ย
ฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอดีข่าวเฟนี่ดังนั้นเรามาดวล carry กันอย่างสุภาพชนกันดีกว่าเขา
เลีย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  นี่ไงคะอุ้ยเจ็บไปละ
ยานี่ไง
โอ้โห โอ้โห
นี่ไง กูหมั่นไส้มานานแล้วขอกูสักปาดเถอะ
แล้วมันก็มาถึงภารกิจสุดท้ายที่ฉันต้องตีป้อมฝ่ายตรงข้ามให้แตกแล้วก็ต้องกำชัยชนะมาสู่เพื่อนร่วมทีมของฉัน ยิง เป็นไงล่ะ
กูนี่ขึ้นเลยดิจิตอลดิจิตอล
เอา เป็นแค่นักดาบอย่ามาห้าวกับคนมีปืนสิวะ
ดิจิตอล มึงก็แรงไปนะบางทีอ่ะ
สุดท้ายแล้วก็ชนะได้แบบสวยงาม
ฝากไว้ก่อนเถอะมีโอกาสกูจะตุยตูดมึง
และชัยชนะในครั้งนี้มันทำให้ผมและเพื่อนร่วมทีมมีประสบการณ์ความรู้
กระทั่งความสามัคคีกันในทีมเพิ่มมากขึ้น เฮ้อและนี่มันคือโหมด COV โหมดของปีศาจบ้าเบ็ด rank con ซึ่งเพิ่ง re-season ไป แต่กลับมา con อีกแล้ว เฮ้อ น้ำตาจะไหล
อธิบายสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ก็คือโหมด COV เนี่ยมันจะเล่นได้เฉพาะ rank con ขึ้นไปนะครับ ไว้ในการเก็บเม็ดฮีโร่ตัวต่างๆครับ